สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับร้าน Monta Closet นะคะ ในช่อง Monta style ค่ะ ร้านของเราก็เป็นร้านที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะตัดเย็บเองขายเองแล้วก็ซื้อมาขายไปนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่ทางร้านมารีวิวนะคะ เป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ พื้นขาวลาย dot ใหญ่ ๆ นะคะ แบบนี้ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ เป็นทรงเสื้อที่แบบตรงๆลงมานะคะ แล้วก็แขนระบายค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ่าด้านหลังติดกระดุม 1 เม็ดนะคะ ตัวนี้ทางร้านตัดเย็บเองขายเองนะคะทุกคน เราจะจัดวางลายให้ได้ตรงกันสังเกตจากแขนนะคะ สังเกตจากด้านหน้านะคะ ซ้ายขวาเห็นไหมคะว่าลายมันจะ balance กันหมด ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการตัดลาย dot นะคะ ต้องตัดทีละชิ้นค่ะถึงจะตรง ถ้าตัดเป็นแผงเป็นแผ่นแล้วก็ใช้เครื่อง อันนี้จะรับรองเลยว่าไม่ตรงเด็ดขาดมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะคลาดเคลื่อน ขนาดเราจิ้มทีละชิ้นยังคลาดเคลื่อนได้บ้างเลยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับขนาดไซส์นะคะ ก็จะมีไซส์ 40 42 44 40 ก็จะยาว 22 นิ้ว ขนาดไซส์ 42 ก็จะยาว 23 ขนาดไซส์ 44 ยาว 24 นิ้วโดยประมาณนะคะ แขนยาวเท่ากันคือประมาณ 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้เราสามารถเอามาใส่กับกางเกงลินินก็สวยนะคะ ตัวข้างล่างสีแดงนี่เป็นเกงลินินนะคะ ลินินตัวนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ประมาณ L XL ประมาณ XL นะคะ ทุกคนก็ใส่กับไซส์ 40 ได้สวยนะคะ ความยาวกางเกงก็จะอยู่ที่ 36 นิ้วนะคะ เป็นยางยืดหลัง ตัวนี้เซตนี้นะคะ ใครจะรับทั้งเซตก็ได้นะคะ สวยกางเกง 790 นะคะ เสื้อ 590 นะคะ เสื้อ 590 ทุกไซส์นะคะ อันนี้เสื้อ 590 ทุกไซส์นะคะ สวยงามมากงานเราตัดเองเย็บเองนะคะ 590 จัดว่าไม่แพงนะคะสำหรับผ้าคอตตอนญี่ปุ่นต้องเป็นคอตตอนร้อยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปลายทางมีค่าส่ง 60 บาทนะคะ ทุกคนค่ะต้องเข้าใจนะคะ มันจะมีค่าภาษีค่านู่นค่านี่ค่านั่นด้วยนะคะ พี่มณฑาก็ถ้าหากใครสนใจนะคะก็ตามช่องทางการติดต่อตามข้างบนนี้เลยนะคะที่ขึ้นอยู่นะคะ ก็ติดต่อพี่มณฑามาได้นะคะ ถ้าหากใครสนใจแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Monta style ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบายค่ะ